สวัสดีค่ะ Welcome to APM Channel เด้อพี่น้อง มามาพี่น้องแม่พันหิวเขาวหิวเขาวหิวเขาวมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้มีหยังวะตีมีลาบหมูพี่น้อง มีแหนมหมูค่ะ
Mm.
มีอันเอียงเกาะอันปลาอันแซลมอน
แซลมอนดอง
แซลมอนดองค่ะ มีไส้กรอก มีปลาแดกสับเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ ผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง
Ciao,
sticky rice ค่ะเอาซีไม่ให้แม่นี่นะลูก
Hi everybody, welcome to A P M channel. Today we have lab pork right here, and we have the sausage, raw sausage here, and we have the salmon marinated with the seal sauce, you know, like a yeah, the sauce and the spicy and a hot dog right there. We have fresh ready, eat with sticky rice. Let's eat together, guys.
เอาจ้ามามาพี่น้องกำลังหิวข้าวจ้ามากินลาบหมูนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ ผักก็เป็นสวนแซ่บที่ไม่ลูกลาบหมูลาบหมูพี่น้องลาบหมูข้าวเหนียว
ชิมลองชิม
โอ้แม่กินอันอันนี้ยังก็ต้นหอมเขาขึ้นดังแม่งอนๆเลย เอาอันสะระแหน่มาทางอายเนี่ยเหมยเอ้ยอร่อยพี่น้องอร่อยอร่อยปลาแดกบองแล้วพี่น้องไปพันคุยปลาแดกบองน้ำหมูแซ่บแล้วกันนะพี่น้องแซ่บครับพี่น้องบายมือคือเก่าพี่น้องอืมโอเคกินข้าวใส่มือก่อนนะพี่น้องไอ้พันกินกับลูกๆว่าเป็นหยังดอกพี่น้องแซ่บคือเก่าจ้ะอากาศหนาวหลายหลายอากาศหนาวเด้อพี่น้องบ้านไอ้พันอากาศหนาวแล้วจ้าวันเช้าฝนตกสีหนูลูกไส้มัน
อร่อยจริงไหม
Mm. Alright.
อร่อยไหม
ผมไปอยากใช้แท้ลูกกัน ต้นหอมนี่ก็ลาบแซ่บเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้า อร่อย
ทำเองอร่อยเองทำเองอร่อยเอง
อร่อยนะ
ไม่กล้าเสี่ยง
แซ่บบ่ลูก ทำเองอร่อยเอง แคบหมู แคบหมูเฮ็ดใหม่ๆเด้อพี่น้อง คุยน้ำปลาคุยปลาร้าสับแซ่บจ้ะลูกแคบหมูกับน้ำปลาร้าสับแซ่บเด้อ
อืม
มื้อนี้วันฮอลโลวีนเด้อพี่น้อง Happy Halloween ผู้ใดอั่นเที่ยวฮอลโลวีนก็ได้พันบ่เที่ยวแม่แม่พันบ่รู้จักฮอลโลวีนเด้อพี่น้อง
อืม
เอาว่าคนเมียงนี่เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ celebrate บ่ลูกแม่นบ่
อ่ะ
อืม
เป็นความเชื่อ
อืม celebrate ฮอลโลวีนเนี่ยพี่น้อง
บ้านเราก็บุญข้าวสาก
อืม ผู้ใดมีเด็กน้อยก็ไม่เห็นเขาแขกมาถามอยู่ผมไอเดียใดเอ็นแค่กะทิบ่ลูก
อืม
อืมเขาจะมีเด็กน้อยพี่น้อง หิวกระตา
แต่เอาเนี่ย
หิวกระตา
ช็อกโกแลต
แคนดี้ บางบ้านเพิ่นให้เงินเด้ลูก แจกเงินหน่อยคนละหลอนคนละหลอนไหม
อืม
บางบ้านเลย
ใช่
หรือว่า
เขาคงไม่ให้เธอหรอกมั้งเธอเกินอายุแล้ว
รู้ว่าหยังไอ้ของจะไปถือตะกร้า
ไปขอลูกอม
อืมอยู่พุ่นอยู่ทางอยู่ทางแซกก็ลุงว่าปีว่าหันเนาะ
Mm.
โอ้ปีว่าหันปะนะปีอันปีโควิดเด้อพี่น้อง ปีโควิดแม่พันไปอันแม่พันไปอันส่งอาหารกับลูกชายเฮ็ดงาน side job ลูกชายไปเป็นลูกลูกชายลูกไผท่านได้มาแต่กี้ไปเป็นหมู่ลูกชายพี่น้องอืมอยู่ทางพู้นอยู่ทางมหาลัยที่ลูกชายแม่พันเรียนเนี่ยพี่น้องเด็กน้อยหลายหลายเนาะลูกเนาะ
Mm.
เด็กน้อยหลายไปดิหมู่บ้านนั้นเขาเจ้าเขาเจ้าแบบ community good community แม่ลูก
Mm.
เขาพาลูกเต้าเขาไปถือตะกร้าพี่น้อง <laughs> ถือตะกร้าไปอัน ไปเอา candy ไปเอาไปเอาลูกอมเอาไปคุยไปเลยพี่น้องกินไปคุยไปตามสไตล์แม่พันกินไปคุยไปนี่ยังคอมเมนต์ถามมาได้พี่น้องเด้อคนมันคุยกันได้จ้าขอบคุณนะทุกคอมเมนต์ได้พี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ APM Channel ด้วยพี่น้องเด้อยังสี่เลยพี่น้องกินข้าวยังสี่ละจ้าจริงๆได้ให้เฮ็ดกินยังสี่ละอร่อยเอาข้าวมาโอ้ยเนี่ย
แบบพี่ชอบกินอะไรแบบเนี้ย
หืมไม่รู้หนูว่ามันอร่อยดี
อืม
น้องมวยกินอันแซลมอนพี่น้องเพิ่นทอดแซลมอนอันแซ่ยังก่อนลูกโอ้โอ้โอ้
แซลมอนดอง
แซลมอนดอง
อืมโอ้โอ้ให้แม่หันไปหากล่องแซ่บดิพี่น้องปั๊มแซ่บเด้อพี่น้อง ขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เขามากินข้าวนำกัน ขอบคุณหลายๆค่ะมากินลาบหมูแซ่บๆนำกันแม่พันสิกินต่ออยู่เด้อจ้า ขอบคุณพี่พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆทางบ้าน ที่เป็นกำลังใจให้พันธุ์ดีเสมอมาขอบคุณเพื่อนชาว YouTube ด้วยค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ APM Channel เลยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you for Come to support me all the time. See you next. Bye bye ค่ะ Bye bye.
Bye.